สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชรินทร์ไกรเทพนะคะ รหัส 003-3 ค่ะ จากสาขาการจัดการประมงและธุรกิจสัตว์
เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับม้าน้ำ 1. ม้าน้ำเป็นปลาที่มีรูปร่างลักษณะแปลกกว่าปลาชนิดอื่นๆ คือมีกระดูกหรือก้างมาห่อหุ้มเป็นเกราะอยู่ภายนอก ตัวแทนเกล็ด ส่วนหางก็จะมีลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลาน 2. โดยปกติม้าน้ำจะว่ายน้ำไปในลักษณะขึ้นลง มากกว่าไปข้างหน้าข้างหลัง 3. ความยาวโดยเฉลี่ยประมาณ 15 เซนติเมตรตามแต่ละชนิด โดยขนาดเล็ก เช่น ม้าน้ำจำพวก ม้าน้ำแคระจะมีความยาวเพียง 2.5 เซนติเมตรเท่านั้น 4. มีการแพร่กระจายพันธุ์ในเขตทะเลอบอุ่นทั่วโลก และยังพบได้ตามแหล่งน้ำกร่อย เช่น ปากแม่น้ำต่างๆ เช่น ปากแม่น้ำเทมส์ในประเทศอังกฤษ 5. พวกมันชอบกินแพลงก์ตอนและสัตว์น้ำขนาดเล็กๆ 6. พวกมันสามารถปรับเปลี่ยนสีลำตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ด้วยเพื่ออำพรางตัว 7. พวกมันว่ายน้ำได้ช้าที่สุดในโลก โดยจะว่ายได้เพียง 0.06 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปัจจุบันพบม้าน้ำทั้งหมด 54 ชนิด ส่วนม้าน้ำที่พบในน่านน้ำไทยมี 6 ชนิด ได้แก่ ม้าน้ำดำ ม้าน้ำหนาม ม้าน้ำสามจุด ม้าน้ำแคระ ม้าน้ำยักษ์ และม้าน้ำขอ 9. ตัวผู้จะเป็นฝ่ายอุ้มท้อง โดยจะมีอวัยวะตรงบริเวณหน้าท้องคล้ายถุง ใช้สำหรับเก็บไข่และฟักเป็นตัว เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ม้าน้ำตัวผู้จะปรับเปลี่ยนสีของลำตัว เพื่อดึงดูดม้าน้ำตัวเมีย จากนั้นตัวผู้จะใช้หางโอบกอดตัวเมีย พร้อมกับแอ่นหน้าท้อง ประกบท้องเข้าหากัน ตัวเมียจะออกไข่ใส่ลงในถุงหน้าท้องของตัวผู้ และม้าน้ำตัวผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อผสมกับไข่ที่อยู่ในท้อง 10. ระยะเวลาการฟักตัวเป็นประมาณตัว ประมาณ 2 สัปดาห์หรือ 1 เดือนแต่ละชนิด 11. จำนวนไข่ในแต่ละครั้งของพวกมันจะมีประมาณ 100-200 ฟอง มากที่สุดก็คือ 1,500 ฟองตามแต่ละชนิด 12. มีระยะการตั้งท้องในแต่ละครั้งเว้นห่าง 28-30 วัน แต่ม้าน้ำตัวผู้บางตัวเมื่อออกลูกในตอนเช้าแล้ว พอถึงเวลาตอนค่ำก็สามารถอุ้มท้องได้ใหม่ทันที 13. ถือเป็นสัตว์ที่ออกลูกและขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว จะมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะสามารถเจริญเติบโต กลายเป็นตัวโตเต็มวัยได้ในเวลาต่อมา 14. เมื่อคลอดม้าน้ำตัวผู้จะบีบกล้ามเนื้อส่วนท้องและจะพ่นลูกม้าน้ำออกมาทั้งหมดออกจากกระเป๋าหน้าท้อง 15 โดยม้าน้ำมีพฤติกรรมแบบคู่เดียวตลอดชีวิต กล่าวคือจะจับคู่โดยเพียงตัวเดียว หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอันเป็นไป ก็จะไม่หาคู่ใหม่อีกเลย